พระธันวารับจ้างบวชให้โยมแม่โดยมีรถหรูเป็นค่าตอบแทน อุตส่าห์ไปบวชถึงวัดป่าที่เคร่งครัด พระในวัดต่างปฏิบัติดี ยกเว้นพระธันวา เขาคิดว่าการอยู่วัดป่ามันดีตรงที่อยู่ใครอยู่มัน หลังทำกิจสงฆ์แล้วช่วงจำวัดหรือนอน เขาจะแอบฉันมาม่า โทรคุยกับสาว ถึงขนาดนัดเจอกันที่ต้นตะเคียนท้ายวัด ขณะที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม วิญญาณของนางตะเคียนเฝ้าอาณาเขตวัดแห่งนี้คล้ายกล้องวงจรปิดเฝ้าดูการกระทำของพระเณรเถรชี ไม่ให้ทำชั่ว เสียงหมาหอน หลวงพี่หนูกลัว สาวคู่ขามีสีหน้าหวาดกลัว พระธันวายังนัวเนียเสพกามไม่เลิก จู่ๆร่างสาวคู่ขาก็กระตุก ตาเบิกค้าง เมื่อมีผีผู้หญิงแต่งชุดไทยสีแดงไต่ลงมาจากต้นตะเคียน ชี้หน้า พระเลวหญิงชั่วออกไปจากวัดเดี๋ยวนี้ จู่ๆสาวคู่ขาก็กลายเป็นศพเน่าเหม็น มีหนอนไต่ยั้วเยี้ย น้ำเหลืองและหนอนร่วงหล่นใส่ร่างพระธันวา เขาตกใจแทบสิ้นสติ ทั้งคู่ต่างวิ่งเป็นชีเปลือย ปากก็ร้องผีหลอก ผีหลอก วิ่งออกไปนอกวัด ถูกรถทับ ตายคาที่ นางตะเคียน ยิ้ม ที่ได้กำจัดมารศาสนา ไปลงนรกเถอะ